แห่จดเลขบ้านนายกลงเสาเอก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ลงเสาเอกบ้านมั่นคงนะคะสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตนะคะ คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ดเลยนะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นประธาน พิธีลงเสาเอกบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิต อารมณ์ดีด้วยนะคะ คลอเพลงฮิต ถ้าเขาไม่รักยืนเฉยๆ เขาก็ รักนะคะ เพลงดังจาก ติ๊กต็อก นะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ เป็นประธานในพิธีลงเสาเอกบ้านมั่นคง สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคง ชุมชนวัดรังสิตจำกัดนะคะ บ้านสวยคลองใสวิถีใหม่ชุมชนริมคลองนะคะ ที่หมู่เจ็ดถนนเลียบคลองเปรมประชากร ตำบลหลักหก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีนะคะ โดยนายกเยี่ยมชมนิทรรศการกงานพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองเปรมประชากรนะคะ โดยท่านนายกนะคะ กล่าวกับนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตที่นำชมนิทรรศการตอนหนึ่งว่า นักศึกษาทำประโยชน์ให้กับประเทศ พร้อมขอให้ทำความเข้าใจกับชุมชนว่า ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างต้องร่วมมือกันทุกคนทุกรุ่นและคนรุ่นใหม่ ถ้าคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่ไม่ทำด้วยกันแล้ว อะไรจะเกิดขึ้น จากนั้นนะคะ นายกก็มอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ เนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ สามงาน สามสิบหก ตารางวา ให้แก่ประชาชนและกรรมการสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตนะคะ และมอบใบอนุญาตก่อสร้างของสหกรณ์ให้แก่ประธาน และคณะกรรมการ สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ลงเสาเอกนะคะ ในโครงการดังกล่าวด้วยนะคะ สำหรับโครงการบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิต มี สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนนะคะ ซึ่งโครงการบ้านมั่นคงเฟสแรกเป็นการรื้อย้ายบ้านเดิม เก้าสิบแปด หลังนะคะ ตามแนวคลอง ประมาณ หกร้อยยี่สิบแปด เมตรนะคะ ซึ่งสามารถก่อสร้างบ้านใหม่ให้สมาชิกได้ สองร้อยสิบ หลังนะคะ และปรับแผนต่อไปและจะรื้อย้ายบ้านเดิม หนึ่งร้อยหกสิบหก หลังนะคะ และสร้างบ้านใหม่เฟสสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยใช้งบประมาณทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านแปดแสนสามหมื่น ห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะคะ ซึ่งเป็นงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร เป็นงบประมาณจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน โดยขนาดบ้านในโครงการแบ่งเป็นสองแบบคือบ้านหนึ่งชิ้นราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท และบ้านสองชั้นราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสอง บาท ผ่อนเดือนละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เป็นจำนวน ยี่สิบ ปี ซึ่งรัฐจะสมทบช่วยส่วนหนึ่งด้วยนะคะ แน่นอนนะคะ ในการลงเสาเอกของท่านนายกย่อมไม่ธรรมดานะคะ การลงเสาเอกดังกล่าวนะคะ ท่านนายกได้ไปเซ็นชื่อนะคะ พร้อมลงวันที่นะคะ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ หกสาม นะคะ แล้วก็เซ็นชื่อนะคะ แต่เลขที่ท่านเห็นเป็นเด่นชัดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเลขไทยสีแดงแป๊ดนี่นะคะ คือเห็นสองตัวคือหกหกนะคะ นี่เลยนะคะ คอหวยนี่จ้องเลยนะคะว่าเลขอันนี้น่าติดตามนะคะ คอหวยนี่จดมือระวิงเลยนะคะ เมื่อเห็นเลขหกหกนะคะ แล้วที่น่าสนใจตามมาคือเลขด้านล่างนะคะ เป็นเลขโรมันนะคะ คือตัว V กับตัว I นะคะ บางคนก็ตีเป็น V นี่ก็คือเหมือนถึง เอ่อ เหมือนกับสัญลักษณ์ลิโพนะคะ เหมือนกับสองประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัว I ก็เหมือนหนึ่งนะคะ นี่ก็คือการตีไปของบรรดาคอหวยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเลขโรมันเขาจะหมายถึงเลขหกนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การลงเสาเอกครั้งนี้คอหวยนี่ส่องเลยนะคะ แล้วก็ได้เลขจริงๆนะคะ นั่นก็คือหกหกนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าสองหนึ่งก็ได้นะคะ ขณะที่บางคนก็เอาตัวเลขวันที่ที่ท่านเซ็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่นะคะ ไปลุ้นต่อนะคะ นี่ก็คือเลขเด็ดที่นายกท่านไปลงเสาตอกกับมือเลยนะคะ ตอกให้เห็นชัดๆเลยนะคะ แล้วก็เขียนให้ดูตรงๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยบางคนนะคะ นอกจากจะส่องเลขที่นายกท่านเขียนกำกับที่เสาเอก ตอกหมุดเสาเอกแล้วนะคะ ก็ไปส่องทะเบียนรถท่านที่นั่งไปเปิดงานในพิธีลงเสาเอกบ้านมั่นคงนะคะ นี่เลยนะคะ ท่านนายกท่านก็นั่งรถประจำตำแหน่งท่านคันเดิมนะคะ นั่นก็คือทะเบียนคันนี้นะคะ สี่กไก่ต่อเต่าสองเก้ากรุงเทพมหานครนะคะนี่เลยนะคะ คอหวยนี่ไม่พลาดแน่นอนนะคะส่องทะเบียนรถนายกนะคะเพราะว่า ทะเบียนรถนายกนี่ให้โชคคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการเดินทางไปของท่าน ก็จะมีการส่องเลขส่องเบอร์ตลอดนะคะโดยเฉพาะรถที่ท่านนั่งนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ